สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะจ๊ะมีข่าวที่น่ารักมากๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเรานั้น ที่มีคนมาชื่นชอบแล้วก็เอาน้องลิซ่าของเราไปแต่งเป็นชุดฮาโลวีนในเทศกาลนี้ ด้วยกัน 2 คนที่แอดเนี่ยเก็บมาฝากกันในวันนี้ด้วยนะครับ และอีกข่าวหนึงก็เป็นสาว Tyla มาตามหวีดอีกแล้วนะเนี่ยมาหวีดเรื่องอะไร เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเช่นกันนะจ๊ะอ่ะข่าวแรกนะครับต้องขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com แล้วก็จากทาง Line Official กันด้วยนะจ๊ะที่เขามาลงข่าวว่าอุ้ยน่ารักมากๆเลยลูกสาวซุปตาร์ระดับโลกคนหนึ่งแต่งตัวเป็นน้องลิซ่าในงานฮาโลวีนสวยสมวัยสุดๆนะครับซึ่งเขาบอกว่านาทีนี้เนี่ยชื่อของสาวๆ blackpink ทั้งจีซูเจนนี่โรเซ่และก็น้องลิซ่าของเรา เข้าไปครองพื้นที่ในหัวใจแฟนๆทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่หนูน้อยลูน่าลูกสาวคนโตของนักร้องดังระดับโลกคนหนึ่งนะจ้าอย่างพ่อจอห์นเลเจนด์แล้วก็นางแบบลูกครึ่งไทยนอร์เวย์อย่างพี่คริสตี้เทเกนนะครับที่ชื่นชอบพี่ลิซ่ามากๆ เคยมีโอกาสพาคุณพ่อเนี่ยไปชมคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ด้วยนะ และล่าสุดเทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมาน้องลูน่าของเรานั้น ก็ได้แปลงโฉมจัดเต็มถอดแบบพี่ลิซ่า blackpink ออกมาแบบเป๊ะๆเลยจ้า ซึ่งเป็นชุดที่น้องลิซ่าเนี่ยใส่ในคอนเสิร์ตที่ไทยนะ ในวันที่ 2 นั่นเองเนาะ ทั้งนี้นะครับจอห์นเลเจนด์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ people.com ด้วยว่า ฉันคิดว่าลูน่าอาจจะอยากเป็นหนึ่งในสาวๆ blackpink รู้สึกว่าลูกอาจจะแต่งตัวเหมือนพวกเขาลักษณะที่เหมาะสมกับวัย และชุดฮาโลวีนในปีนี้ลูกสาวได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรักที่เธอมีต่อเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปของเธอ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ประโยคหลังเขาบอกว่าเธอฟังพวกเขาบ่อยมากนั่นเองจ้า จริง ๆ แล้วก็มีอีกเด็กหลาย ๆ คนทั่วโลกนะครับที่ชอบน้องลิซ่าหรือแบบว่ามาฟังเพลงของ blackpink หรือน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งทางคุณแม่นะครับเขาก็ออกมาตอบคำถามจากคนคนหนึ่งที่ไปพิมพ์ถามว่ามีชุดอะไรหรอชุดที่ลูน่าใส่เนี่ยน่ารักจังเลยอะไรก็ว่าไปแม่คริสซี่เทเกนนะครับเขาก็ตอบว่าลาลิสาจาก blackpink ฉันโพสต์ถึงเธอมากกว่านี้ว่าเธอดูดีมากกว่านี้อีกเยอะเลยอะไรก็ว่าไปนั่นเองจ้า เอออ่ะก็ชื่นอกชื่นใจกันไปในข่าวแรกนะครับ มาที่คนต่อมาคนนี้ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะจ๊ะที่เปิดตัวเป็นแฟนกับนักแสดงหนุ่มชาวไทยคนหนึ่งของเราเช่นกัน เขาชื่อว่าเอมิลี่ซอยเออร์สนั่นเองนะครับเขาออกมาแต่งตัวเป็นน้องลิซ่าตอนไปแสดงคาบาเร่โชว์ที่ Crazy Horse Paris นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ reference ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองจ้าน้องลิซ่าของเรานั้นโอ้โหโพสต์ได้แซ่บมากๆ ส่วนคุณเอมิลี่ก็โพสต์ออกมาได้น่ารักไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะเรียกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนตั้งแต่เด็กยันคนโตวัยรุ่นหรือคนแก่หรือทุกเพศทุกวัยก็โดนน้องลิซ่าตกอย่างที่แอดบอกไปหลายรอบแล้วนะจ๊ะไม่เบื่อกันใช่ไหมเพื่อนๆนะพอจะเบื่อได้ไงรักน้องลิซ่าก็ห้ามเบื่อนั่นเองนะจ๊ะเออ อ่ะส่วนอีกข่าวหนึงนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกันจ้าเพราะทางนักร้องสุดแซ่บที่ชื่อคุณ Tyla เนี่ยที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยเคยไปปรากฏตัวในผับในย่านทองหล่อแล้วก็เต้นเพลงของเขาเพลง Water ที่ออกใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกมาหวีดไปรอบนึงแล้วใช่ไหมล่าสุดเจ้าของเพลงฮิต Water คนเดิมอย่างน้อง Tyla นี่แหละซึ่งกำลังเป็นไวรัลตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Cosmopolitan ชื่อดังนั่นเองจ้าออกมาบอกว่าฉันเนี่ยนะอยากจะ collab กับ blackpink มากเลยค่ะ มันคงจะน่ารักมากเลย แล้วก็ทางนิตยสารเขาถามว่าแล้วเพลงที่คุณชอบกับวง blackpink เนี่ยคือเพลงอะไรเหรอ Tyla เนี่ยเขาก็เลือกเพลง Kill This Love ขึ้นมานะเขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยฉันดู MV เพลง Kill This Love ไม่หยุดเลย ฉันชอบดูพวกเธอมากเลยค่ะ อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะหวีดหนักขนาดนี้ก็คงต้องหาทางมา collaboration กันแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่าจะในนาม blackpink เหมือนเดิมได้ไหม เพราะตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรชัดเจนออกมาสักทีนะจ๊ะเข้าเดือนพฤศจิกายนกันแล้วเรื่องสัญญาเนี่ยก็น่าจะเร็วๆนี้ที่แบบจะออกมาประกาศชัดเจนให้เราได้แบบว่า ชัดเจนสักทีเถอะไม่ต้องเก็บงำหรอกคนเขารู้ไปทั่วโลกกันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะก็รอกันต่อไปนะจ๊ะถ้าเกิดว่าคุณ Tyla เนี่ยมา collab กับน้องลิซ่าก็ได้เผื่อน้องลิซ่าเนี่ยอิสระอะไรก็ว่าไปอะไรแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาฝากกันประมาณนี้นั่นเองจ้าถ้ายังไงมีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับแอดจะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนช่วงนี้เนี่ยโอ้โหวิวน้อยมากๆใจเริ่มแป้วเหมือนกันนะจ๊ะยังไงก็ช่วยมาดูคลิปแอดกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า